โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์เลสซีนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเป็นสคริปต์ของภาษาไทยกันด้วยนะครับผมโอเค ขออนุญาต run สคริปต์ก่อนนะครับสคริปต์ผมจะทิ้งไว้ใน Discord นะครับไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถกดเข้ามารับได้นะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสคริปต์ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับอันนี้ก็เป็นออโต้ฟาร์มปกตินะครับเดี๋ยวผมจะ เลือกเป็นฟาร์มกระดูกนะครับฟาร์มกระดูกโอเคนี่นะครับฟาร์มปกติก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเขาวาร์ปไปนะครับ มันอาจจะแปลแปลกๆหน่อยนะครับส่วนอันนี้ก็เลือกอาวุธนะครับเป็นดาบหรือว่าผลปีศาจหรือปืนก็ได้นะครับ อันนี้ขนาด UI นะครับ โอเค สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ นี่นะครับ ลื่นๆเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มให้ดูคร่าวๆแล้วก็เก็บหีบแล้วก็ลงดันนะครับแล้วก็ตีบอส อันนี้ก็เป็นทะเลนะครับ วาร์ปไปนู่นไปนี่นะครับเลือก skill ได้นะครับตั้งค่า NPC วาร์ปไปซื้ออะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ วาร์ปก่อนนะครับ นี่ item ต่างๆนะครับผมนี่ก็สุ่มผลปีศาจนะครับเดี๋ยวดูกันก่อนว่าฟาร์มเป็นไงนะครับ โอเคคนดูก็ฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าผมลืมบอกนะว่าสคริปต์ตัวนี้นะครับจะซ่อนพวกแบบ พวก UI ที่มันขึ้นมาว่าเราจะได้เงินได้เวลนะครับเพราะว่ากันมือถือคนดูแหลกด้วยนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยลดความเสียหายอะไรพวกนี้นะครับขึ้นนะครับนี่เห็นไหม สามารถกดปิดกดเปิดได้นะถ้ากดปิดก็ดีนะครับแบบ หมดฟาร์มลื่นไหลก็ นี่นะประมาณนี้นะครับเดินบนน้ำป้องกัน AFK กันหลุดนะครับ ไม่ต้องเปิด auto click นะครับผม อันนี้ก็เป็นESP Player นะครับแล้วก็ผลปีศาจ เกาะหีบต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ Player ก็ประมาณนี้เห็นไหมก็จะบอก จะมีบอกอยู่ตามแมปเลยนะ เอาไว้เปิดสำหรับตอน PVP อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้โหมดภาพถ่ายก็คือภาพแบบ ทำไก่ตันนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกดปิดฟาร์มกระดูกก่อนเลย ปึ๊บเนี่ยครับเดินบนน้ำก็เดินบนน้ำได้นะครับเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ลงดันนะครับผม เอาไปตีบอสก่อนก็ได้นะครับ ตีบอสก็เลือกได้เลยนะบอสตัวไหนนะครับ ฆ่าบอสทั้งหมดนะครับ ในกำลังบินไปนะครับผม นี่ฆ่าไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นบอสสำหรับพวกแบบ ทำของอะไรประมาณนี้นะครับ ลองเลือกบอสตัวนี้ดู อันนี้บอสก่อนไหนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะ เขาก็จะค่อยๆบินไปอย่างเงี้ยไม่แบบบินแบบพุ่งพังนะเพราะ มันอาจจะโดน รายงานได้นะครับ นี่ก็เลือกได้นะครับ ความเร็วในการบินนะครับ เนี่ยผม ลบหมอกได้ด้วยนะ ลบหมอกก็เป็นประมาณนี้นะเห็นไหมจะเห็นเกาะไกลๆเลย นี่นะครับ ประมาณนี้นะผม โทรศัพท์ใครที่มือถือใครแหลกๆก็ กดเปิดเมนูได้นะครับ เหมือนจะทำตอบโจทย์สำหรับคนที่มือถือแหลกนะครับผม นี่ครับตีบอสก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องคิดว่ามันไม่ได้นะครับตอนนี้ผมปิดอันนี้อยู่ ที่แบบว่าได้เงินได้เวลได้ของแล้ววันนี้ผมปิดไว้กันแหลกนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับค่าบอส เมนูถัดไปก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตรงฟาร์มใหม่แล้วก็ปิดบอสกันนะ ต่อไปก็อันนี้ฟาร์มวัสดุนะครับเวลาเราทำพวก แบบเขาเรียกว่าอะไรตีบวกดาบอะไรเงี้ยมันใช้พวกวัสดุวัตถุดิบอะไรแบบนี้ก็เลือกได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็ สุ่มผล อัตโนมัตินะครับ นี่เก็บผลอัตโนมัติ อันนี้สุ่มอยู่นี่ ได้ผลนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เลือกชิปซื้อดันนะครับเดี๋ยวผมจะไปดันอะไรดี ดันมืดแล้วกันนะดัน dark แล้วก็ อันนี้ ซื้อชิปอัตโนมัตินะครับกดเปิดตัวนี้นะครับก็จะซื้อชิปนะครับแล้วก็ กดไปเลยครับ นี่นะผมก็ประมาณนี้นะ โอเคเริ่มละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฟาร์มนี้จะจบนานหรือใช้เวลาไวแค่ไหนนะผม มาเริ่มแล้ว ไม่ได้ฟาร์มแบบเปิดออแล้วว่าตายหมดนะเพราะว่า แบบตีอย่างนี้ด้วยแบบจะได้ของได้เงินด้วยนะครับ เฮียประมาณนี้เลยนะผม นี่นะประมาณนี้ครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลย ก็เรื่อยๆนะครับประมาณนี้ ผมจะไม่ตัดนะครับจะรันไปเรื่อยๆนะครับใครที่ อยากดูว่ามันจบเร็วๆก็สามารถกอได้นะครับผม โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ใกล้จะถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไวนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดอก็น่าจะเร็วกว่านะแต่นี้ก็ มันก็ดีไปแต่ละแบบนะเพราะว่าอันนี้ก็ได้เงินด้วยเห็นไหม เนี่ย ได้เงินด้วยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับสคริปต์หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับคนดูก็ประมาณนี้นะครับ ใกล้จะจบแล้ว ก็ตีเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ถ้าไม่อยากฟาร์มแบบใช้เวลานาน แล้วก็ไม่อยากได้เงินอยากได้แค่เงินม่วงก็ใช้แบบแนะนำเป็นตัวฟาร์ม auto นะเปิดออนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับลงดัน ขออนุญาต ปิดก่อนนะครับอ้าว ผมลืมปิดนะครับเมื่อกี้มันแลกชิปด้วยใช้เงินแล้วก็ใช้ผล เดี๋ยวผมขออนุญาตกด reset ตัวตาย หลงๆหน่อยนะครับอย่าหาเมนู อ่ะนี่นะครับที่ผมทำไปเมื่อกี้แล้วก็ ลงดันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแบบว่าวาร์ปเก็บกล่องนะครับ วาร์ปเก็บกล่องเมนูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีจะเป็นคำว่าหีบนะครับเดี๋ยวผมเปิดแบบ มาตรฐานก่อน เนี่ยครับ วาร์ปเก็บกล่อง จะอยู่ตรงด้านล่างกระดูกนะครับ ก็จะวาร์ปไปอย่างนี้นะครับ อยู่โลก2ใครที่แบบว่าตามหาแบบที่เสกหนวดดำก็ใช้อันนี้ได้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับคนดู เอาครับเก็บกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ในเซิร์ฟวีก็จะดีกว่านะครับเสี่ยงกับการโดนแบนด้วยนะครับถ้าเกิดใช้แบบเซิร์ฟส่วนรวมนะครับ ถ้าเซิร์ฟวีก็ เป็นของตัวเองอะเนาะอาจจะไม่โดนนะครับ นี่ร้านค้าก็สุ่มเผ่า reset สถานะ reset สถานะก็คือ restack นะครับ ถ้าพูดผิดหรือเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็วาร์ปนะวาร์ปไปแต่ละเกาะโอเครีวิวไปแล้วนะครับอันนี้ก็ฟาร์มศัตรูผู้เล่นใกล้เคียงนะครับเหมือนว่าจะวาร์ปไปตีนะ เอ้ยไม่ใช่ แบบฟาร์ม monster ในเกาะนะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับประมาณนี้นะ นี่ครับนี่ก็เปิดวิ่งเร็วนะไม่ต้องใช้เผ่ามิงนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ ต่อยไกลนะครับ เกียบก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ใครอยากได้ก็ผมก็จะให้ไว้ตรงด้านล่างคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าอยากไม่อยากข้ามเว็บหรืออะไรก็มาเอาที่ Discord นะครับง่ายดีนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ